การทำคุกกี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก คุกกี้ปัจจุบันนี้เราสามารถเรียกว่าเป็นการทำครัวบำบัดนะครับ หรือการทำเรื่องของสุขภาพเรื่องการกินอยู่ดีได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราคุกกี้ที่เราทำในขั้นตอนนี้นะครับ เรามีการเลือกแบบเห็นไหมครับ เลือกแบบที่ยังไม่แต่งหน้านะครับ ก็คือจะมีพิมพ์แบบของคุกกี้ การเลือกพิมพ์แบบเนี่ยครับ มันเป็นการรับรู้ของสมองครับที่ทำให้เราเช็คได้ว่าเราต้องการรูปแบบที่ง่าย ปานกลางหรือว่ายาก
ขั้นตอนแรกเดี๋ยวพี่เมย์จะเลือกรูปแบบคุกกี้ก่อนนะคะ จะมีสามแบบให้เราเลือก จะได้ห้าชิ้น
ค่ะ เอาเป็นเอ่อวงกลมสองค่ะ หัวใจหนึ่งค่ะ แล้วก็ดอกไม้หนึ่งค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนที่สองพี่เมย์เลือกสีไอซิ่งได้เลยค่ะ
สีไอซิ่ง
ได้ห้าอัน
ได้ห้าอันเหรอคะ สักนิดละกัน
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเลือกของตกแต่งหน้าคุกกี้ได้สามชิ้นค่ะ
ได้สามชิ้น
โอเคได้
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวไปรอที่โต๊ะได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ากิจกรรมเนี้ยค่ะ จะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็ จะเหมาะสำหรับตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงอายุได้เลยค่ะ วัยทำงานวัยเรียนหรือว่าแบบเป็นผู้สูงอายุก็สามารถเข้ามาทำได้ค่ะ แล้วก็เขาจะพัฒนาด้านอ่ากล้ามเนื้อมือหรือว่าความคิดที่เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะได้
อันที่สองคือการเลือกสีน้ำตาลนะครับ เลือกสีน้ำตาลนี้ก็ต้องระวังแล้วก็อาจจะให้ความรู้เพิ่มนิดนึงว่าน้ำตาลประเภทไหนนะครับ ที่ไม่ได้เพิ่มให้เราเป็นเบาหวานนะครับ และน้ำตาลแบบธรรมชาติแบบไหนนะครับ หรือสีแบบไหนหรือการตกแต่งแบบไหน จริงๆถ้ามีต้นแบบต่างๆให้ดู ก็สามารถที่เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ อันที่สามคือกำหนดไว้ว่ามีการแต่งหน้าสี่ชิ้นนะครับ ก็กำลังดีครับ ในการบรรจุกล่องด้วยตัวเอง ถ้าจะเพิ่มเติมในการตกแต่งกล่องด้วยก็ดีนะครับ การแพ็กเกจใส่กล่อง และนำไปขายเล็กๆน้อยๆ หรือให้กับญาติที่เรารักนะครับ ก็จะทำให้สมองของเรามีความสุขด้วยความรักความเข้าใจได้ คุกกี้ตรงนี้อาจจะไม่ใช่คุกกี้ธรรมดา เป็นคุกกี้ที่สามารถเพิ่มสุขภาวะ เจริญตาเจริญใจได้นะครับ แต่ที่สำคัญสำหรับโดยเฉพาะผู้สูงอายุครับ และก็วัยกลางคนวัยทำงาน ถ้าทำหลายๆวัยและมีลูกหลานประกบด้วย คุกกี้ของครอบครัวก็จะทำให้อบอุ่นและสร้างสรรค์มากขึ้นครับ
ขั้นตอนที่สองอะค่ะ พี่เมย์เอาเอาตัวคุกกี้วางไว้บนอันนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตัดอันนี้ค่ะ ให้เป็นรูเล็กๆก่อน แล้วก็พวกเริ่มจากรายละเอียดเส้นเล็กๆตัดขอบหรือว่าพวกที่เป็นเขียนตัวหนังสือค่ะ เริ่มจากรูเล็กๆก่อน แล้วเราค่อยขยายเป็นรูใหญ่ขึ้น
แล้วก็วาดรูปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้วาดรูปได้เลย การแต่งหน้าคุกกี้นะคะ ก็คือความคิดสร้างสรรค์เราก็คือเหมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เราสามารถอ่าแต่งลงไปบนคุกกี้ของเราได้อะค่ะ แล้วมันยังบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยหรือว่าความรู้สึกของตัวเราที่เราแต่งลงไปบนคุกกี้ได้ค่ะ ว่าเรารู้สึกยังไงหรืออะไรยังไง หรือถ้าบางคนอะค่ะเขาพูดไม่เก่งเราสามารถแบบว่าเขียนเป็นคำพูดหรือว่าเราสามารถแต่งให้เป็นลักษณะของตัวเราอะลงไปในคุกกี้ของเราได้เหมือนกันค่ะ พี่เมย์อาจจะใช้ไม้จิ้มฟันในการแบบเกลี่ยให้เขาเท่ากัน
อ๋อโอเค
หรือว่าแบบพวกไล่ฟองอากาศเนี้ยค่ะ
อ่าเกลี่ยให้เขาเท่ากัน โอเคค่ะ
พอได้แล้วอันนี้พี่เมย์ก็สามารถวาดลวดลายลงไปบนคุกกี้ของเราได้เลยค่ะหรือว่าจะติดพวกแบบของตกแต่งที่พี่เมย์เลือกมาก็ได้
อ่า อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ่า เป็นเกล็ดน้ำตาลค่ะ สามารถกินได้
โอเคค่ะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้พอแต่ง
อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่เมย์เอาวางไว้บนถาดแล้วที่เหลือพี่เมย์แต่งให้เรียบร้อยให้เสร็จพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปอบกันชิ้นที่สองสามสี่ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่าการใช้ความคิดสร้างสรรค์เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็คือเราอ่าอย่างเริ่มแรกอะค่ะ การคิดสร้างสรรค์เราอาจจะต้องออกแบบอะไรสักอย่าง หรือว่าเราจะคิดสิ่งใหม่ๆ หรือทำสิ่งใหม่ๆอะค่ะ เราก็ต้องออกแบบเขาใช่ไหมคะ อย่างเช่นอ่าการทำคุกกี้ของเราอะค่ะ คือเราเริ่มตั้งแต่การเลือกอ่าเลือกรูปร่างของคุกกี้ว่าเราจะเลือกแบบไหนสี แล้วก็เราไปเลือกลวดลายในการแต่งลงไปบนคุกกี้อะค่ะอ่าอย่างในชีวิตประจำวันอะค่ะ เราสามารถจัดลำดับความคิดของเราในแต่ละวันได้ว่าอย่างแรกเราจะทำอะไรอย่างที่สองเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่เมย์
ก็สนุกดีค่ะแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้ทำผลงานออกมาดูแล้วเหมือนได้เห็นตัวเองผ่านภาพวาดพวกนี้แถมยังได้ชิ้นงานกลับบ้านด้วยค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงน้องแมวไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็จะอินกับน้องแมวด้วยก็เลยสื่อมันออกมาทางทางคุกกี้ค่ะ
เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มันส่งเสริมอ่าความคิดสร้างสรรค์ของเราด้วย การที่เรามาทำคุกกี้อะค่ะ เราสามารถเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ในในหลายโอกาสเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือว่าวันครบรอบหรือวันต่างๆค่ะ เราสามารถเอาไปให้คนสำคัญเพื่อนพี่น้องก็ได้ หรือว่าเราสามารถเอามาเป็นของขวัญให้กับตัวเองก็ได้ค่ะ ยามที่แบบวันหยุดการทำงานเราเครียดๆเรามาทำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาเป็นของขวัญแทนแทนแทนใจเราได้